ในเดือนนี้นอกจากดราม่าการแข่งขันวาโร และเหตุการณ์สุดวายป่วงของเหล่าสตรีมเมอร์แล้ว วงการโป๊กเกอร์เองก็มีเรื่องให้ติดตามไม่น้อยเลยล่ะครับ เมื่อสตรีมเมอร์โป๊กเกอร์รายหนึ่งโดนแบนออกจากการแข่งขัน หลังจากหลุดโป๊ะถูกจับได้ว่าใช้โปรแกรมโกงระหว่างการแข่ง แถมตั้งชื่อไฟล์ที่โกงเอาไว้ว่ารายการช้อปปิ้งของแม่อีกด้วย แม่เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่นกับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย ล่าสุดในวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาอลันฟีนหรือที่รู้จักกันในชื่อของ AlanFPoker นักโป๊กเกอร์ชาวไอริชที่กำลังลงแข่งขันในรายการอย่าง WPT Global พร้อมกับไลฟ์อยู่บน Twitch ทุกๆอย่างเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นไปตามปกติ จนกระทั่งเขาได้ไปกดเปิดไฟล์บางอย่างขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ และไอ้เจ้าไฟล์ที่ว่านั้นก็ถูกตั้งชื่อไว้ว่า Mom Shopping List หรือที่แปลเป็นไทยได้ว่ารายการช้อปปิ้งของแม่ ดูจากชื่อแล้วเนี่ยก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร เหมือนเป็นรายการของจดใช้ในบ้านของแม่ที่ฝากไว้ให้ซื้อ แต่ปัญหาก็คือไอ้สิ่งที่อยู่ใน list นั้นกลับไม่ใช่รายการซื้อของธรรมดานะสิ เพราะเมื่อเปิดไฟล์นั้นขึ้นมาจริงๆ กลับกลายเป็นว่าด้านในเต็มไปด้วยข้อมูลชัดเจนว่าเป็นการใช้เครื่องมือช่วยวิเคราะห์แบบเรียลไทม์หรือเรียกกันสั้นๆว่า RTA ซึ่งไอ้เจ้า RTA เนี่ยมันก็คือเครื่องมือขั้นสูงที่สุด และออกแบบมาโดยใช้กลยุทธ์ Game Theory Optimal หรือเรียกสั้นๆว่า GTO และไอ้เจ้าเครื่องมือแก้ GTO อัตโนมัติเหล่านี้ก็จะคอยสอนผู้เล่นว่าควรทำอะไรขณะเล่นจริงๆ เพื่อใช้กลวิธีทางคณิตศาสตร์ออกมาได้สมบูรณ์แบบที่สุด เครื่องมือเนี่ยจะบอกผู้เล่นชัดเจนว่าควรทำอย่างไร รวมถึงจำนวนเงินที่ควรเดิมพัน ซึ่งขัดกับกฎการแข่งขันของ WPT Global ชัดเจน ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะในหน้าจอสตรีมของเขายังมีอีกไฟล์ที่เปิดคู่กันอยู่ ซึ่งมันก็ชื่อว่า WPT Range และมันก็เป็นไฟล์ตารางที่มีข้อมูลช่วยวิเคราะห์เกมโป๊กเกอร์ด้วยเหมือนกัน จากที่เห็นเนื้อหาในนั้น มันก็คือชุดข้อมูลการตัดสินใจ หรือการคำนวณไพ่ในสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างเกมโป๊กเกอร์ ซึ่งตามกฎของ WPT แล้ว ถือว่าเป็นการละเมิดข้อห้ามอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราจะอธิบายทุกคนได้เข้าใจกันแบบนี้ว่า การโกงในโป๊กเกอร์นั้นมักจะมีอยู่ 2 รูปแบบใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1 รู้ว่าไพ่ของคู่แข่งคืออะไร กับ 2 ใช้เครื่องมือช่วยวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ซึ่งแบบแรกนั้นหายาก และต้องใช้การสมรู้ร่วมคิดหรืออุปกรณ์พิเศษ ส่วนไอ้แบบที่2นี่แหละที่แพร่หลายและนิยมใช้กันมากกว่า เพราะแค่เปิดไฟล์ตารางวิเคราะห์ขึ้นมา หรือใช้โปรแกรมช่วยระหว่างเล่น ก็สามารถได้เปรียบคนอื่นแล้ว ในกรณีของอลัน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้บอทหรือว่า AI แต่การใช้ไฟล์ Excel ที่ช่วยตัดสินใจระหว่างการเล่นนั้น มันก็เข้าข่าย RTA อย่างชัดเจน ซึ่ง WPT Global ก็ระบุไว้ชัดเจนในข้อ 9.2 ของกฎการแข่งขันว่า ห้ามผู้เล่นใช้ซอฟต์แวร์ช่วยเล่น หรืออุปกรณ์ภายนอกใดๆ ที่ทำให้การเล่นผิดปกติ และสร้างความได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรมขึ้นมา ผู้เล่นต้องตัดสินใจเองโดยอิงจากประสบการณ์ หรือข้อมูลจากการเล่นของตัวเองเท่านั้น และแน่นอนว่าผลที่ตามมามันก็ชัดเจนมากเหมือนกัน เพราะ WPT ออกแถลงการทันทีว่าอลันโป๊กเกอร์ถูกแบนจากการแข่งขัน พร้อมกับส่งสารเตือนถึงผู้เล่นคนอื่นๆ ให้ช่วยกันรักษาความบริสุทธิ์ของเกมเอาไว้ ซึ่งถือว่าเด็ดขาดมากๆ เพราะว่าอลันยังถือเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนสำคัญของ WPT อีกด้วย แต่ก็โดนแบนทันทีที่เกิดเรื่อง ฝั่ง Twitch เองถึงแม้ว่าจะมีนโยบายชัดเจนเหมือนกันว่าห้ามโกงภายในเกมออนไลน์บนแพลตฟอร์ม แต่ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรต่อ account ของอลันณตอนนี้ และเจ้าตัวเองก็ดูเหมือนจะเงียบหายไปจากโลกออนไลน์ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่มีการออกมาชี้แจงใดทั้งสิ้นทำเพียงแค่ลบ live stream ที่เป็นประเด็นออกไปแบบเงียบๆเท่านั้น แต่ถึงตอนนั้นชุมชนโป๊กเกอร์ก็สังเกตเห็นสิ่งปกติได้แล้ว และกระแสในโลกออนไลน์ก็เริ่มแตกออกเป็นสองฝั่งทันที ฝั่งหนึ่งมองว่าการที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาต่อหน้าสาธารณะ ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะช่วยตอกย้ำว่าการใช้เครื่องมือช่วยเล่นแบบนี้ไม่ควรถูกมองข้าม หรือปล่อยให้มันผ่านไป บางคนถึงขั้นบอกว่าควรนำไปเตือนแพลตฟอร์มอื่นๆที่ยังมองว่าการใช้ RTA นั้นไม่มีปัญหาอะไรอีกด้วย แต่อีกฝั่งก็ไม่เห็นด้วยกับการลงโทษแรงขนาดนี้ บางคนมองว่าการมีไฟล์ Excel เปิดไว้ไม่ได้เท่ากับการใช้ RTA อย่างแท้จริง มันน่าจะพอเตือนกันได้ก่อน มากกว่าที่จะแบนออกไปแบบไม่ทันตั้งตัว เขายังชี้ให้เห็นว่าถึงแม้อลันจะไม่ได้ใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์วิเคราะห์แบบละเอียดอย่าง GTO Wizard ซึ่งถือเป็นเครื่องมือขั้นสูงของสายทฤษฎีเกม แต่เพียงแค่การใช้ชาร์ตไพ่หรือแผนผังเพื่อการตัดสินใจ ก็ยังถือเป็นข้อมูลจากภายนอกที่ช่วยให้ได้เปรียบจริงๆ เพราะมันมองเห็นได้ระหว่างการเล่น ประเด็นนี้แหละที่เป็นเส้นแบ่งชัดเจน ถ้าใช้ข้อมูลเหล่านี้แค่ตอนฝึกซ้อมหรือศึกษานอกเกมมันก็โอเค แต่พอมีให้เห็นต่อหน้าระหว่างที่กำลังแข่งจริง มันก็ไม่ใช่แค่สื่อการเรียนรู้อีกต่อไป เพราะมันจะกลายเป็นความได้เปรียบแบบเรียลไทม์ที่ไม่ยุติธรรมต่อผู้เล่นคนอื่นทันที สิ่งที่น่าจับตามองในเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การแบนตัวผู้เล่น แต่คือการเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะ เพราะโดยปกติแล้วเว็บโป๊กเกอร์ส่วนใหญ่มักจะจัดการเรื่องพวกนี้อย่างเงียบๆปิดบัญชีหรือระงับผู้เล่นโดยไม่ต้องให้ใครรู้ แต่ WPT Global กลับเลือกทำตรงกันข้าม พวกเขาออกมาระบุชัดเจนว่าใครคือผู้เล่นที่ถูกลงโทษ แม้จะไม่ได้ระบุชื่อจริงของฟิน แต่เพราะเขามีตัวตนชัดเจนในโลกออนไลน์ ทั้งบน Twitch และ YouTube คนในวงการโป๊กเกอร์จึงต่อจิ๊กซอว์ได้ไม่ยาก และนั่นทำให้กระแสการรุมวิจารณ์ถาโถมเข้ามาอย่างรวดเร็ว วิธีการแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะจริงๆ แล้วมีผู้เล่นจำนวนไม่น้อยที่เคยเรียกร้องให้เว็บไซต์โป๊กเกอร์แสดงความชัดเจนมากขึ้น เวลามีการบังคับใช้กฎหรือจัดการกับการโกง เพื่อให้เกมยังมีความน่าเชื่อถือ และมีความโปร่งใส แต่ในอีกมุมมองหนึ่งสิ่งที่ตามมาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือคำถามถึงความเหมาะสมของการประจานสาธารณะ และผลกระทบระยะยาวต่อชื่อเสียงของผู้เล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่คนคนนั้นไม่ได้เป็นโปรระดับโลกที่มีชื่อเสียงพอจะตั้งหลักได้ใหม่ง่ายๆ หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้น และเรื่องราวของอลันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีสตรีมเมอร์โป๊กเกอร์โดนจับโป๊ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีเองก็ยังมีนักโป๊กเกอร์ที่มีชื่อว่านาโชบาเบโรที่เจอเรื่องคล้ายๆกัน ถึงแม้บริบทจะแตกต่าง แต่จุดเริ่มต้นก็มาจากเครื่องมือ RTA เหมือนกัน เรื่องราวเริ่มต้นจาก IG Story ของนาโชที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร สตรีมเมอร์รายนี้กำลังเล่นอยู่ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของ ACR Poker ที่มีชื่อว่า Venom แต่ในภาพกลับมีแท็บของโปรแกรมที่มีชื่อว่า GTO Wizard โผล่ออกมาด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานว่ามีการโกงเกิดขึ้นก็จริง และทาง ACR กับ GTO Wizard ก็ออกมายืนยันว่าไม่มีหลักฐานการโกง แต่นาโชก็ยอมทิ้งชิปของเขาในวันที่ 2 ของทัวร์นาเมนต์เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็กลายเป็นชนวนให้คนในวงการเริ่มตั้งคำถามต่อเรื่องการใช้ RTA และท่าทีของแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเฉพาะ ACR ที่โดนจับตามองว่าจริงจังกับการจัดการเรื่องนี้แค่ไหน ประเด็นนี้ก็ยังถูกจุดไฟให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ระหว่างที่นาโชนั่งเล่นอยู่ในรายการถ่ายทอดสดของ Poker Go ซึ่งมีผู้ชมทั่วโลกกำลังดูอยู่ เขาดันไปพูดถึงเหตุการณ์นี้แบบติดตลกอีกครั้งว่า จริงๆ แล้วเขาไม่ควรโพสต์สตอรี่นั้นเลย เพราะถ้าเขาไม่โพสต์ลงในโลกออนไลน์ คนอื่นจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาเปิดโปรแกรมอะไร คำพูดนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาต่อจากเพื่อนร่วมโต๊ะ อย่างไอแซคแฮกตันที่ถามต่อทันทีเลยว่า งั้นหมายความว่าระหว่างเล่น เราสามารถเปิด GTO Wizard ทิ้งไว้บนหน้าจอก็ได้งั้นหรอ ซึ่งนาโชก็หัวเราะและตอบกลับไปแบบไม่คิดอะไรมากว่า ACR ก็ไม่ได้พยายามตรวจสอบเรื่องนี้จริงๆอยู่แล้ว ซึ่งบทสนทนาดังกล่าวก็ถูกอัดเอาไว้และแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว และนั่นก็กลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย เพราะว่าภายในเวลาไม่กี่วัน ACR Poker ก็ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการ พร้อมลายเซ็นของ CEO เพื่อประกาศยุติบทบาทของนาโชในฐานะ brand ambassador โดยให้เหตุผลว่าความคิดเห็นที่ออกมาในที่สาธารณะนั้น สะท้อนความไม่สอดคล้องกับคุณค่าของแบรนด์ และยิ่งไปกว่านั้น นาโชไม่เคยแสดงความกังวลเหล่านี้ในการประชุมหรือว่าสื่อสารกับทีมเลย แต่กลับเลือกพูดออกอากาศ ซึ่งเท่ากับเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของแบรนด์ในที่สาธารณะ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้นาโชหลุดจากทีมของ ACR แต่ยังเปิดประเด็นถกเถียงบนโลกออนไลน์ในเรื่องของการใช้ RTA ในเว็บไซต์ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตอย่าง ACR ว่าโปร่งใสพอหรือไม่ เพราะที่ผ่านมา ACR ก็เคยโดนตั้งคำถามเรื่องบอทการฮั้วการ์ดและการจัดการกับพฤติกรรมผิดกติกาอยู่แล้ว ถึงแม้ว่า ACR จะยังมี brand ambassador ชื่อดังหลายคน แต่กรณีของนาโชอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนให้ทางทีมงาน และวงการโป๊กเกอร์ต้องหันกลับมามองใหม่ ว่าเว็บไซต์ควรจะจัดการกับเรื่อง RTA และความซื่อสัตย์ในการเล่นอย่างไร ทั้งในเชิงระบบและในภาพลักษณ์ต่อสาธารณะ หลังจากถูกปลด นาโชออกโพสต์แถลงการขอโทษผ่าน X โดยบอกว่าเขาลืมบทบาทตัวเองในฐานะตัวแทนของแบรนด์ และยอมรับว่าควรคิดให้รอบคอบมากกว่านี้ทุกครั้งที่พูดหรือแสดงตัวต่อที่สาธารณะ เขาอธิบายว่าเหตุการณ์ GTO Wizard นั้น มันเกิดขึ้นจากการที่เขากำลังสอนนักเรียนอยู่ และลืมปิดหน้าต่างโปรแกรมตอนลงแข่ง ส่วนเรื่องใน live stream เขายืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีเว็บไซต์ เพียงแค่เข้าใจคำถามผิดในขณะเล่น และไม่ได้ตั้งใจจะบอกว่า ACR เป็นเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยเลย ท้ายที่สุดเขาปิดท้ายด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียดาย บอกว่าเขายังรักโป๊กเกอร์ ยังรักชุมชนนี้ และหวังว่าจะได้มีโอกาสกลับมา แม้ไม่มีโลโก้ ACR ติดเสื้ออีกต่อไปแล้วก็ตาม และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้คลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ